ความรู้ในเรื่องของ how to จักหน่อยๆหนึ่งนะ how to ที่ผมบอกนี่คือ how to ของการเปลี่ยนแปลงนิสัยของตัวเองนั่นเองครับ เปลี่ยนแปลงนิสัยในที่นี้หมายถึงอิหยังหมายถึงการที่อยากได้ เปลี่ยนร่างกายอ่ะยกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนร่างกายแบบใหม่อยากได้ร่างกายที่มีกล้ามเนื้อมีซิกแพคนะครับมีหุ่นที่สวยงามมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ คุณต้องเปลี่ยนที่วิธีคิดก่อนนะครับ เมื่อวิธีคิดคุณมา การกระทำมันก็สิตามไปนั่นเองครับอยากให้เปลี่ยนโลกภายในของคุณก่อนอันดับแรกครับ เปลี่ยนโลกภายในนะครับ บางคนชอบไปเปลี่ยนโลกภายนอกแล้วก็บ่ได้สมหวังดังใจทุกประการเลยด้วยเหตุผลที่ว่าการเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกมันยากนั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วผมขอให้คำแนะนำว่าเปลี่ยนที่ใจโตคุณเอง คุณจะเป็นคนที่ ได้ทุกเรื่องนั่นเองครับ เมื่อคุณกลับมาอยู่ภายในจิตของคุณคือความรู้สึกภายในคุณก็สิได้ทุกเรื่องได้ทุกเรื่องในเรื่องของการเปลี่ยนนิสัย คุณโฟกัสที่เรื่องของตัวเองก่อนนั่นเองครับ ตื่นเช้ามาต้องเป็นผู้กระทำนะครับบ่เป็นผู้ถูกกระทำเปรียบเทียบง่ายๆ คือแสงดวงอาทิตย์นั่นเองครับ How to สำหรับผมจึงบอกว่าการเปลี่ยนนิสัยเป็นเรื่องสำคัญครับ คุณสิเป็นไผคุณสิเป็นคนใหม่ในร่างเดิม คุณสิเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง คุณสิเป็นคนที่ มีความรู้ แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ได้หลักๆเลยเริ่มจากการเปลี่ยนนิสัยของตัวเองเป็นอันดับแรกนะครับเพราะการเปลี่ยนนิสัยของตัวคุณเองนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ลุคใหม่แต่งตัวใหม่เมื่อคุณเปลี่ยนนิสัยแล้วคุณก็อยากแต่งตัวบ่มีผู้ใดอ่าอยากได้ความหล่อใหม่ๆแต่ว่าแต่งตัวในสไตล์เก่าผมก็แต่งตัวสไตล์เดิมคือใส่เสื้อกล้าม เพราะเป็นภาพจำให้ง่ายกว่าเพื่อนๆเห็นครูมิกกี้เพื่อนๆก็สิจำได้ว่าอ๋อครูมิกกี้เลามักใส่เสื้อกล้ามนี่เป็นเรื่องของเราธรรมชาติตอนมาออกกำลังกาย แต่เราเข้าสังคมเราก็แต่งตัวให้มันเบิ่งดีแหน่เพราะให้เกียรติสถานที่ <laughs> ให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติสังคมนะครับ นั่นจึงเป็นต้นเหตุว่าทุกคน จะต้องมี mindset ของการเปลี่ยนแปลงนิสัยในทางดีนะครับ ถ้าเป็นนิสัยที่มันบ่โอเคถามหมู่ให้คอมเมนต์ก่อนครับยอมรับนะครับ รับ เอ่อเรียนรู้ลงมือทำนะรับแล้วก็มาเรียนแล้วก็เริ่มรับรู้แล้วก็ลงมือเฮ็ดเปลี่ยนนิสัยของตัวเองภายใน บ่กี่มื้อแค่นั้นนะครับ ถ้าคุณเฮ็ดจั่งซี้เป็นประจำคุณก็ สิเปลี่ยนแปลงร่างกายใหม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ครูมิกกี้สตอรี่อีสานก็ขอบคุณสำหรับยอดการติดตามนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับยินดีนะครับยินดีมาแชร์และยินดีมาแบ่งปันเพราะผมอยากให้คนทุกคนเป็นคนที่มีสุขภาพที่แข็งแรงโดยบ่ต้องพึ่งพาลูกหลานบ่ต้องง้อไผเลยถ้ามื้อนี้คุณสุขภาพแข็งแรงโอเคบ่ครับเพื่อน